เรื่องราวการพ้นจากฐานันดรศักดิ์ของท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์กับอดีตเจ้าคุณพระสินีนาฎทั้งสองท่านนี้ต่างกันอย่างไร เรื่องราวของทั้งสองท่านนี้ต่างกันอย่างไร หนึ่ง ท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ไม่ได้มีความผิดใดๆแต่ท่านลาออกเองเนื่องจากญาติๆของท่านทำความผิดต่อราชสำนักและกฎหมายบ้านเมืองดังนั้นการที่ท่านจะได้กลับมาอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายใดๆและไม่มีมลทินใดๆอีกด้วยเพราะหลังจากที่ท่านลาออกแล้วท่านก็เก็บตัวและปฏิบัติธรรมที่บ้านและบางครั้งท่านก็ไปต่างประเทศซึ่งเป็นสิทธิ์ของท่านจะพึงทำได้ สอง ส่วนความผิดของอดีตเจ้าคุณพระสินีนาฎนั้นร้ายแรงมากหากจะเทียบกับท่านผู้หญิงศรีรัศมิ์ก็คนละขั้วคนละแนวเลยย้อนหลังไปในอดีตวันที่ท่านผู้หญิงลาออกจากฐานันดรศักดิ์นั้นเป็นเพราะเหตุการณ์จากญาติของท่านดังนี้ ราชกิจจานุเบกษาประกาศเรื่องพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัศมิ์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้สนองพระบรมราชโองการด้านคดีชาการหรือยูริภาคภูมิและณัฐพลหรือก๊อฟสุวดีโดนแจ้งข้อหาหนึ่งร้อยสิบสองเพิ่มอีกคดีหลังนายชาการเอาหนังสือรับรองสามฉบับเซ็นชื่อนายณัฐพลไปเป็นหลักฐานว่าติดภารกิจสำคัญทำให้เข้าเรียนตามกำหนดของหลักสูตรปริญญาโทนิด้าไม่ครบจนมหาวิทยาลัยยอมผ่อนผันให้เข้าสอบพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าวตามไปแจ้งข้อหาถึงในคุกแล้วขณะที่โฆษกตำรวจเผยการสอบสวนคดีเครือข่ายพงษ์พัฒน์อดีตผบชก.เริ่มงวดเตรียมประชุมสรุปสำนวนส่งให้อัยการฟ้องผู้ต้องหาส่วนการพิจารณาความผิดวินัยร้ายแรงที่จะเรดำเนินการน่าจะเสร็จแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ราชกิจจานุเบกษาฉบับทะเบียนฐานันดรประเภทขอเล่มที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตอนที่ยี่สิบเก้าขอไข่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศเรื่องลาออกจากฐานันดรศักดิ์ พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทรสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัศมิ์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารเป็นลายลักษณ์อักษรว่าขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วพระราชทานพระบรมราชานุญาตประกาศณวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ หกสิบเก้า ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารทลายเครือข่าย พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผบชก.และพวกพร้อมตรวจค้นทรัพย์สินจำนวนมาก แจ้งข้อหาฉกรรจ์ทั้งแอบแฝงเบื้องสูง เรียกรับส่วยน้ำมันเถื่อน บ่อนการพนัน ไปจนถึงอุ้มทวงหนี้ ในส่วนของคดีที่สน.วัดพระยาไกร ที่กลุ่มผู้ต้องหา อุ้มผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าหนี้ ไปข่มขู่ให้ยอมลดหนี้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เหลือ ยี่สิบ ล้านบาท ชุดสืบสวนสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหามาดำเนินคดีได้เกือบหมดแล้ว เหลือนายนพพรสุภพิพัฒน์ อายุ สี่สิบสาม ปี เศรษฐีหมื่นล้าน ผู้จ้างวานที่หลบหนีไปต่างประเทศ ขณะที่พนักงานสอบสวนสน.พระโขนง ออกหมายจับผู้จ้างวานแล้วอยู่ระหว่างติดต่อเข้ามอบตัว ล่าสุดตำรวจจับกุมนางสุดาทิพย์ม่วงนวล หลานสาวพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ดำเนินคดีข้อหา หนึ่งร้อยสิบสอง แอบแฝงเบื้องสูงให้ได้งานประมูล เครื่องเสวยและอาหารในครัวข้าราชบริพาร พระที่นั่งอัมพรสถาน และวังสุโขทัย ความคืบหน้าจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสอง ธันวาคม พลตำรวจโทศิวรา รังสิพามนกุล ผบชน พลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดา ผบกสสบชน พลตำรวจตรีวิสูตร ฉัตรชัยเดช ผบกนหก และพลตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำ ผู้กำกับการสน.ลาดพร้าว ร่วมแถลงข่าวกรณีพนักงานสอบสวนสน.ลาดพร้าว ดำเนินคดีนายชาการ หรือยูริภาคภูมิ อายุ สามสิบสี่ ปี และนายณัฐพล หรือก๊อฟสุวดี อัครพงษ์ปรีชา อายุ ยี่สิบเก้า ปี ข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาท ดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท หรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กรณีแอบอ้างเบื้องสูง พันตำรวจเอกวิทยวัฒน์ชินคำ ผู้กำกับการสน.ลาดพร้าว กล่าวว่า ตามที่พลตำรวจโทศิวรา สั่งการให้สน.ลาดพร้าว ตรวจสอบการกระทำผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เหตุเกิดที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นิด้า ถนนเสรีไทย แขวงคลองจันทน์ เขตบางกะปิ กทม พฤติการของคดีนี้คือ นายชาการ เป็นนักศึกษาภาคพิเศษ หลักสูตรการจัดการภาครัฐ และภาคเอกชน คณะรัฐประศาสนศาสตร์ ของสถาบันดังกล่าว เข้าเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเรียนทั้งหมด หก ชั่วโมงจำนวน หก ครั้ง ครั้งที่ เจ็ด เป็นการสอบ ต้องมีเวลาเรียนทั้งหมดร้อยละแปดสิบ สามารถขาดเรียนได้เพียงครั้งเดียว แต่นายชาการขาดเรียนทั้งหมด สาม ครั้ง จึงนำหนังสือทั้งหมด สาม ฉบับ ลงชื่อโดย นายณัฐพลมายื่น ที่คณะรัฐประศาสนศาสตร์ แจ้งว่านายชาการขาดเรียน เพราะมีภารกิจติดตามดูแลบุคคลสำคัญ การยื่นหนังสือทำให้ได้สิทธิ์จากทางมหาวิทยาลัยให้เข้าสอบ ซึ่งตามจริงจะต้องตกในวิชานั้นๆ ผู้กำกับการสน.ลาดพร้าวกล่าวต่อว่า เมื่อตรวจสอบกับทางมหาวิทยาลัยแล้ว จึงประสานไปที่กองบังคับการปราบปราม และพลตำรวจโทศิวรา เมื่อต้นเดือนธันวาคม พนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐาน และสอบปากคำพยาน พบว่ามีการกระทำความผิดดังกล่าวจริง ก่อนขออนุมัติหมายจับจากศาลทหารกรุงเทพ พร้อมทั้งแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งสองคนแล้วที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนทราบว่านายณัฐพลเป็นคนลงนามเซ็นชื่อในหนังสือทั้งสามฉบับ อ้างว่าไม่เกี่ยวข้องและให้การปฏิเสธ ส่วนนายชาการให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าเป็นคนเซ็นชื่อทำหนังสือและยื่นหนังสือดังกล่าวด้วยตัวเอง โดยไม่ได้พาดพิงคนอื่นแต่อย่างใด ใช้เวลาสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดนานกว่าสองชั่วโมง ถามว่าจะดำเนินคดีนายชาการคนเดียวหรือไม่ พันตำรวจเอกวิทยวัฒน์กล่าวว่าเป็นเพียงคำให้การของผู้ต้องหาอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน เบื้องต้นดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสองคน แต่จะสืบสวนสอบสวนให้ถึงที่สุด ส่วนทางมหาวิทยาลัยส่งตัวแทนมาสอบสวนเป็นพยาน ส่วนการแจ้งความสน.ลาดพร้าวเป็นผู้แจ้งข้อหา ด้านพลตำรวจโทศิวรา รังสิพรามนกุล ผบชน.กล่าวว่า ขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินคดีกับความผิดลักษณะดังกล่าวทันที โดยเฉพาะความผิดข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และทุกคดีอย่างเด็ดขาด ส่วนคดีอื่นๆ อย่างกรณีสน.สามเสนได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว คาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ภายในเร็ววัน ส่วนคดีอื่นๆ หากมีจะทำไปเรื่อยๆ ส่วนการอายัดตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในพื้นที่อื่นๆ อย่างสภ.คลองหลวง ได้อายัดตัวผู้ต้องหาไว้หมดแล้ว หากพาดพิงหรือเชื่อมโยงถึงใครทุกคดี จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนกรณีนายณรงค์กร หรือโจ เจียนเสริมศิลป์ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี น้องชายเสียโจ นายสหชัย เจียนเสริมศิลป์ ผู้ต้องหาหนีคดีปลอมแปลงเอกสารจังหวัดปัตตานี จ่ายสวยน้ำมันเถื่อน เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมว่า มีนายตำรวจ ระดับผู้กำกับการ สังกัดตำรวจน้ำ ข่มขู่เสียโจ้ พลตำรวจโทศิวรากล่าวว่า ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ส่วนการตรวจสอบหลักฐานที่ได้รับมา เอกสารการโอนเงิน ที่เป็นใบสลิปการโอนเงิน ที่นายณรงค์กรมอบให้นั้นมีจริง แต่ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าใบสลิปการโอนเงินดังกล่าว เป็นใบสลิปการโอนเงินค่าอะไร ต้องตรวจสอบรายละเอียดของผู้เกี่ยวข้องอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่า หนังสือที่นายชาการยื่นให้ทางคณะทั้งสามฉบับ เป็นหนังสือตราคุด ส่วนราชการบันทึกข้อความ ไม่ได้ระบุวันที่แน่ชัด แต่ระบุว่าช่วงเดือนกรกฎาคม เรื่องรับรองการปฏิบัติราชการ เรียนถึงคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เนื่องด้วยนายชาการได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ เป็นเลขานุการประจำตัว มีภารกิจในการติดตามดูแล บุคคลสำคัญในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงไม่สามารถเข้าเรียนวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ ระบุชื่ออาจารย์ประจำวิชา และยังระบุข้อความให้นายณัฐพลยืนยันว่า นายชาการติดปฏิบัติราชการจนไม่สามารถเข้าเรียนได้ดังกล่าว นายณัฐพลหรือก๊อฟและนายชาการร่วมกับพวกรวมเจ็ดคน แอบอ้างสถาบันก่อเหตุกรรโชกทรัพย์ ทวงหนี้ผู้เสียหายจำนวน สามสิบเจ็ด ล้านบาท เหตุเกิดท้องที่สน.พระโขนง และร่วมกับพวกรวม สิบเอ็ด คน บังคับข่มขู่ให้ผู้เสียหายลดหนี้มูลค่าเสียหายจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เหลือเพียง ยี่สิบ ล้านบาท เหตุเกิดท้องที่สน.วัดพระยาไกร ถูกดำเนินคดีข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และข้อหาอื่น รวม สี่ ข้อหา นอกจากนี้นายชาการยังร่วมกับพวก แอบอ้างเบื้องสูง เข้าแทรกแซงกิจกรรมธุรกิจโรงน้ำแข็ง ภายในตลาดไทย จังหวัดปทุมธานี จำหน่ายน้ำแข็งตัดราคา ผู้เสียหายเซ้งจากผู้ประมูลกิจการได้มูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท เพื่อส่งน้ำแข็งในตลาดไทยผูกขาดเพียงรายเดียว ก่อนถูกกลุ่มผู้ต้องหาฮุบกิจการไป ผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สภ.คลองหลวง และล่าสุด เหตุเกิดท้องที่สน.ลาดพร้าว ถูกดำเนินคดีตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรสิริ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจพบอีกหนึ่งคดี คือการไปแอบอ้างชื่อสถาบันนิด้า กรณีนายชาการภาคภูมิ ซึ่งเรียนอยู่และขาดเรียน จึงให้นายณัฐพลสุวดี ทำหนังสือไปว่านายชาการมาปฏิบัติภารกิจกับตน แอบอ้างว่าเป็นพระอนุชา จึงออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคน เพิ่มข้อหาทำให้เสื่อมเสีย เป็นหมายจับจากศาลทหาร เนื่องจากเป็นเหตุที่เกิดขึ้น หลังจากรัฐประหาร คดีดังกล่าว แจ้งความไว้ที่สน.ลาดพร้าว ช่วงต้นเดือนธันวาคม กรณีดังกล่าว เป็นการออกหมายจับ และมีคดีอาญาติดตัวเพิ่ม หลังจากนี้ในส่วนที่เป็นคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อสรุปสำนวนแล้ว ส่งมาให้คณะกรรมการพิจารณาคดีหมิ่น ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดำเนินการพิจารณาเพื่อสั่งฟ้อง พลตำรวจโทประวุฒิกล่าวต่อไปว่า ส่วนคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่สน.พระโขนง และสน.วัดพระยาไกร พนักงานสอบสวน ส่งสำนวนมาให้คณะกรรมการแล้ว เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม หลังจากนี้ไม่น่าเกิน สิบ วัน จะส่งฟ้องได้ ส่วนจะออกหมายเรียก หมายจับใครเพิ่มเติมหรือไม่ อยู่ในขั้นตอนการพิจารณา และรวบรวมหลักฐาน การขยายผลมีขั้นตอนการดำเนินการหลายมิติ อาจทำให้ไปเจอผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มได้ ทุกอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน ส่วนความคืบหน้าของพันตำรวจโททรงรักขุนศรี รองผู้กำกับการ หก บกป.
ขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการติดตามตัว ถ้ายังไม่มาจริง อาจจะออกหมายเรียกอีกหนึ่งครั้ง ถ้ายังไม่มาพบเจ้าหน้าที่จะต้องออกหมายจับ ขณะนี้ยังติดตามตัวอยู่ตลอด แต่ยังไม่ได้ข้อมูลอะไร เนื่องจากเป็นตำรวจที่ทำงานลับๆ จึงมีความชำนาญในการซ่อนตัว จะดำเนินการควบคู่กับทางวินัย ส่วนกรณีการสอบสวนวินัยร้ายแรงของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผบชก.พร้อมพวกที่เป็นข้าราชการ จเรตำรวจ น่าจะมีความเห็นแล้ว ขอเวลาตรวจสอบอีกครั้ง ด้านนายภูสิทธิ์หิรัญพฤกษ์ เจ้าหน้าที่งานป่าไม้อาวุโส สำนักป้องกันรักษาป่า และควบคุมไฟป่า กรมป่าไม้ นำกำลังพร้อมรถบรรทุก ห้า คัน ระดมขนย้ายไม้แปรรูป ของกลางคดีเครือข่าย พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผบชก.ซุกซ่อนไว้ในโกดัง หลังสวงอพาร์ตเมนต์ เลขที่ สิบหกทับยี่สิบเอ็ด หมู่ สอง ถนนแจ้งวัฒนะ ตำบลคลองเกลือ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี นายภูสิทธิ์เผยว่า จะขนย้ายไม้แปรรูปที่ตรวจยึดเป็นของกลางทั้งหมดในคดี พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ไปเก็บรักษาไว้ที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อู่บก ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไม้ของกลางทั้งหมดมีกว่า สี่พัน แผ่น คาดว่าต้องใช้เวลาขนย้ายประมาณ สี่ถึงห้า วัน จากนั้นจะเข้าขนย้ายไม้แปรรูปของกลางในคดีเดียวกัน ที่บ้านอีกหลังของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ เลขที่ ห้าสิบทับเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง สาม หมู่ เก้า หมู่บ้านเมืองทองธานี ซอย เอ สอง ถนนแจ้งวัฒนะ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด และที่บ้านญาติ พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีต่อไป ส่วนอดีตเจ้าคุณพระสินีนาถ ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งนี้เพียง หกสิบแปด วัน ก็ต้องถูกปลดฟ้าผ่า เพราะความผิดดังนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระบรมราชโองการ ประกาศเรื่องให้ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร พ้นจากตำแหน่งถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา ความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร พ้นจากตำแหน่ง ถอดฐานันดรศักดิ์ และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา เนื่องจากกระทำความผิดราชสวัสดิ์และไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี ประพฤติตนต่อต้าน งานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในการสถาปนา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี หลังจากที่ได้ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรส เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้แสดงตนต่อต้านและกดดันทุกวิถีทางเพื่อจะไม่ให้มีการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นทรงดำรงตำแหน่งแต่จะให้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมตนเองขึ้นดำรงตำแหน่งแทนตามที่ได้ตั้งความหวังไว้แต่การไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวังหลังจากพระราชพิธีผ่านพ้นไปแล้วด้วยความทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูงจึงได้พยายามหาหนทางในการดำเนินการด้วยวิธีการต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งการสถาปนาตำแหน่งของตนเองนอกจากนี้เจ้าคุณพระสินีนาฏยังได้ล่วงละเมิดพระราชอำนาจสั่งการในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการลดปัญหาหรือการกระทำใดๆที่ไม่เหมาะสมอันมีผลกระทบต่อสถาบันและส่วนรวมของประเทศชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาให้ขึ้นเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีด้วยทรงหวังพระราชหฤทัยว่าจะลดแรงกดดันและปัญหาอันอาจจะเกิดขึ้นที่จะส่งผลกระทบต่อสถาบันหลังจากนั้นได้ทรงเฝ้าติดตามความประพฤติและการปฏิบัติของเจ้าคุณพระสินีนาถมาอย่างต่อเนื่องจึงได้ทรงทราบว่าเจ้าคุณพระสินีนาถมิได้มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและประพฤติตนให้เหมาะสมกับตำแหน่งอีกทั้งยังไม่พอใจในตำแหน่งที่ได้รับพระราชทานยังกระทำการทุกประการที่จะเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไม่มีความเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของราชสำนักแสดงความกระด้างกระเดื่องต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนใช้ประโยชน์จากตำแหน่งในการดำเนินการสั่งการแอบอ้างพระราชกระแส ไปกระทำการหรือสั่งการให้บุคคลต่างๆปฏิบัติตามคำสั่งของตนเองโดยตนเองไม่ต้องรับผิดชอบอ้างว่าได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการแทนพระองค์ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดในฐานะตำแหน่งของตนถือได้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการเอื้อประโยชน์ส่วนตนโดยตรงให้เกิดความนิยมชมชอบอันนำไปสู่สิ่งที่ตนคาดหวังไว้มิใช่เพื่อส่วนรวมโดยแท้จริงเพราะมุ่งหวังที่จะให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสถาปนาตนเองให้สูงขึ้นเทียบเท่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีการกระทำของเจ้าคุณพระสินีนาถดังกล่าวถือได้ว่าไม่ถวายพระเกียรติขาดความกตัญญูไม่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและสร้างความแตกแยกในหมู่ข้าราชบริพารก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนถือเป็นการบ่อนทำลายประเทศชาติและสถาบันจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีพ้นจากตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหารตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราอาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า และมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ และมาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีพ้นจากตำแหน่งข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหารตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน ความผิดของอดีตเจ้าคุณพระสินีนาถนั้นถือได้ว่าเป็นความผิดร้ายแรงแต่สำหรับท่านผู้หญิงศรีรัตน์นั้นแม้ท่านจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์แต่ท่านเป็นพระมารดาของเจ้าฟ้าทีปังกรซึ่งในวันหนึ่งข้างหน้าท่านคงต้องได้กลับมาอย่างแน่นอนหรือแม้หากท่านไม่กลับมารับตำแหน่งใดๆท่านก็คงยิ้มและภูมิใจอยู่เสมอเพราะว่าลูกชายของท่านผู้หญิงศรีรัตน์นั้นเป็นพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ